สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้นะคะเรามีของเล่นยูนิคอร์นจากบริษัท Chalice Series ก็ยูนิคอร์นก็จะมีหางเป็นสีรุ้งค่ะ มีเพชรเม็ดเล็กๆสีรุ้งอยู่บนลำตัว นี่ค่ะดูกันชัดๆนะคะ เป็นยูนิคอร์นตัวเล็กๆสีขาว มีผมและหางเป็นสีรุ้ง บนผมของเธอก็มีกากเพชร แปะอยู่ด้วยนะคะ ก็จะเห็นเป็นกากเพชรระยิบระยับ ที่หางก็มีเช่นกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่บอกว่าเป็นเพชรเม็ดเล็กๆสีรุ้งประดับอยู่บนลำตัว ตรงเท้าก็มีกากเพชรเช่นกันค่ะ ทั้งสี่เท้าเลย บนลำตัวของยูนิคอร์นนี้นะคะ ก็ทำมาจากยางค่ะ แล้วก็ปั๊มลวดลายสวยงาม ส่วนหน้าตาของยูนิคอร์นก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ใต้ท้องของเจ้ายูนิคอร์นนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็นจะเห็นตัวอักษรเล็กๆแปะอยู่ใต้ท้อง ตรงนั้นก็คือหมายเลขของเล่น รหัสของเจ้ายูนิคอร์นนี้นะคะ ก็จะเป็นรหัสของเล่น 70525 ก็เป็นของเล่นที่ผลิตใหม่ในปี 2016 นะคะ ซึ่งเป็นตัวละครใหม่จากบริษัท Chalice Series สำหรับตัวละครอื่นๆจากซีรีส์ที่เรารู้จักกันดีนะคะ ก็น่าจะเป็นคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของเจ้ายูนิคอร์น ก็คือยูนิคอร์นตัวใหญ่ แล้วก็นี่เป็นตัวละครใหม่เป็นยูนิคอร์นตัวน้อย ซึ่งเป็นยูนิคอร์นสายรุ้งนะคะ เราคิดว่าเจ้ายูนิคอร์นนี่ก็ดูสวยงามมากทีเดียวค่ะคิดว่าเจ้ายูนิคอร์นก็เป็นเจ้ายูนิคอร์นที่สวยงามมากทีเดียวนะคะ อ้อลืมบอกไปค่ะว่าเจ้ายูนิคอร์นนี่เหมาะสำหรับเด็กอายุ 4 ปีขึ้นไป ไม่เหมาะสำหรับเด็กตัวเล็กๆ เพราะว่ามีกากเพชร เราต้องระมัดระวังไม่ให้เด็กเอาเข้าปากนะคะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีของเล่นใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ